โอ้ยโอ้ย มาแล้วมาแล้ว ไม่ลงดูเข้าไม่ได้ อ่ะ นี่คือมันเป็นใครเลย สองคน ตายตายตายมาซื้อน้ำแมวอ้าเบลเบลเบล เออเข้ามาแล้วไปไปสักคืน อะไรแหละดิว ดิว ดิว มาเร็ว มาแล้วมาแล้ว เนื้อ เนื้อแสนอร่อย ไอ้วงเปลี่ยน ฮะ <laughs> มันจะเตรียมพร้อมเลยนั่นแหละ เล่นเลย ไม่ต้องพร้อมอะไรทั้งนั้นแหละสู้เลยดีกว่า การสู้เป็นการ เป็นสิ่งที่ดี ไม่ต้องขายอะไรหรอกขายซอมบี้เนี่ย เร็วเร็วเร็วเพื่อน เนื้อซอมบี้ไงอร่อยไหม เนื้อซอมบี้ของอร่อยนะเพื่อน โอ้ย ใจ ไม่เห็นมาเลย ไปไหนอะ สิบห้าบูด ไป ไม่ต้องขายของหรอกเพื่อน สู้กับซอมบี้นี่แหละดีสุด อืม วิธีการทำให้ทำให้ซอมบี้ล้มของผมก็คือวิธีการกระโดดตีนะครับ ผมก็มีเวลานะครับไม่งั้นมันจะตื่นขึ้นมาเออ เออเออเออ เออเออแต่ อืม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  อืมอืม เออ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  เพื่อจะได้ไหม อืม เจอกัน ฮิ ฮิ ไหนแก ฮิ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  อุ้ย ไม่น่าจะคิดเลย เพื่อน เอาไปหน่อย เอาไปใส่บ่อน้ำหน่อยเพื่อน โอ้เชิดเชิด อ้าวอ้า ทีมแตก ไปคน <laughs> ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่รับชม